ไหว้ครูครับคู่นี้ มาดูคู่นี้ครับแดงก็โอเกะสองบัณฑิตครับนักชกจากตำบลตะเนียง อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ทีมงานของพี่บัณฑิตทีมงานฝากฝั่ง พนมดงรัก น้ำเงินครับเพชรน้องแนนเกียรติทัพไทยครับ ทีมงานจากอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ทีมงานของอาจารย์สมเกียรติทัพไทย คู่นี้ห้ายกครับ หนึ่งหมื่นบาท สดเจอสดครับแดงนี่สี่ไฟไม่แพ้ใคร น้ำเงิน สามไฟครับไม่แพ้ใครครับ
โอ้วันนี้มีในช่างสมาน รัก คนย้ายเครื่องจักรครับมาให้กำลังใจมาลุ้นมาเชียร์ครับทีมงาน จตุรมิตรมวยไทยครับทีมงานของอาจารย์สมเกียรติครับทางฝั่ง สีขอรภูมิมุมน้ำเงินนะครับ คู่ต่อไปก็จะ เป็นคู่ของ หนึ่งราศีกับ นพศักดิ์ แล้วก็จะไปที่เพชรพันล้าน สามหมื่น ตะวันฉายศักดิ์สิทธิ์ เพชรโชคชัยเพชรสมบูรณ์ เพชรตะวันเหล็กวิทยาแล้วก็จะส่งที่แกมมี่กับโชกุนครับ ยังเจ็ดคู่นะครับเหลือมวยให้ได้ชมอีกเจ็ดคู่ เอาคู่ที่ห้ายกครับหนึ่งหมื่นครับ แดงนี่จากดงรักนะครับ น้ำเงินก็จากสีขอ ยกแรกครับ คู่เอกหญิงอีกคู่หนึ่งเลยครับ โอเคแดงน้ำเงินนี่ เพชรน้องแนนครับ แดงนี่สดครับสี่ไฟนี่ยังไม่แพ้ใครครับ นี่จากกระเนียงพนมดงรักนะครับ ส่วนน้ำเงินนี่ก็จากอำเภอศรีขอรภูมิครับ
เอาคู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปลงตัวที่ ห้าพัน บาทครับหนึ่งราศีกับนพศักดิ์ เป็นรองคู่เอกครับ เอายกสองครับหนึ่งหมื่นบาท แดง ทีมงานโอเค ทีมงานน้ำเงินก็เพชรน้องแนนครับ คนหนึ่งได้สูงได้ลอยคนหนึ่งได้หนาครับบาดหัวตัวเท่าครับได้คนละอย่าง โอ้นี้ไม่เคยเจอเจอกันครับสดต่อสดมาเจอกัน
ผลงานการประกบคู่ของสารวัตรทรายครับ เป็นการเอาใจ เอฟ ซี มวยหญิงเลยครับคู่นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้ โอ้ อ้าว เสียงเชียร์มาแล้ว โอเกะโอเกะครับมุมแดง เพชรน้องแนนน้ำเงินครับเป็นลูกสาวของ นายช่างสมานครับนี่สมานรับขนย้ายเครื่องจักรครับ
คู่ต่อไปรองคู่เอกครับลงตัวครับลงวัวห้าพันครับหนึ่งราศีเฮียไก่สุรินทร์ยุทธาครับกับเจ้านพศักดิ์ บัณฑิตมวยไทยครับ แล้วก็ไปดูพันลักษ์กับสามหมื่นเตรียมตัวไว้เลยครับ ตะวันฉายแจ้ง ห้าพันศักดิ์สิทธิ์ครับรวบรวมเข้ามาครับทีมงานของสิทธิ์เพชรทองคำ เพชรโชคชัยกับเพชรสมบูรณ์เพชรตะวันกับเหล็กวิทยาแล้วก็ปิดแล้วก็ไปดูแกมมี่กับ โชกุน ปิดท้าย ต้นกล้าเพชรมาใหม่ลูกนิด
ครับ มาดูครับ
นะ
ทีมงาน
ใหม่ทั้งคู่
ทีมงานช่างสมานครับโอ้โหติวเข้มเหลือเกินวันนี้ ให้กำลังใจลูกสาวเลยครับ ทีมงานอาจารย์สมเกียรติครับหมื่นหนึ่งครับคู่นี้ครับอ้าวต้องดูแล้ว สีขอน้ำเงินแดงนี่จากนงรักครับ น้องแนนน้องแนนเอา โอ้โห โอ้โหดูกองเชียร์แดงครับ อ้าว ดงรัก ดงรักสีขอ สีขอ โอ้ยเอาเอาเอา ยกสามนะครับหมื่นหนึ่ง อุ้ยน้องแนนน้องแนนเอา มาแล้วครับทองมันมาแล้วครับมาแล้วครับทองมัน โอ้โห กองเชียร์สองฝั่งเอา โอ้สารวัตรสายประกบได้ยังไงครับสดเจอสด สดเจอสดครับ โอ้ย มวยหญิงคู่นี้ครับมามัน มันครับ โอ้ยแข้งขวาครับเพชรน้องแนน เสีย เอ้าโอเกตขวาขวา อ่าสดเจอสดครับโอ้ยแข้งขวาครับน้องแนนโดนล็อก เอาแล้วครับ มามาได้ยังไงครับสารวัตรทรายครับ อ่า นัดต่อไปก็ต้องเจอเพชรฟ้าแหละครับ หมดยกที่สามครับ สุดยอดสุดยอด
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ่า ว่ากันยกสี่ครับหนึ่งหมื่นบาทครับแดงโอเกะ สบัณฑิตครับจาก
ครับ
ตำบลตะเมียง อำเภอพนมรักจังหวัดสุรินทร์น้ำเงินครับทีมงานจากฝากฝั่งศรีขอรภูมิทีมงานสมเกียรติทัพไทยครับ
ครับ ครับมา
นี่สด
ลอยกระทงครับ โอเกะบอกว่าจากเจอเพชรฟ้าสอประไพยิมครับ
เพชรเพชรฟ้าไม่ไม่ได้
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ มา มันจะไปยากอะไรครับ โอ้ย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  มันแล้วมันแล้วครับผลงานการประกบของสารวัตรทรายครับ อ้าวสดเจอสดสดเจอสดสดเจอสดโอ้ เอายังให้โอกาส โอ้ยเข่าแหลม เข่าแหลมครับ ว่าเข่าแหลมเหลือเกินครับเพชรน้องแนน เสียบถึงนับครับแต่ว่ายังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วครับ
อ้าวแนนขอโทษพี่แนนขอโทษพี่ครับขอโทษพี่ อ่าไม่เป็นไรครับสู้ไม่ได้วันใหม่ ว่ากันเข้ามา สดเจอสด นี่ครับ